เอาละครับทุกคนฮะ torrysnip ยินดีต้อนรับนะครับผมในวันนี้เราก็อยู่กันใน Ultimate Driving ครับผม คือว่าเราจะมาซื้อรถคันใหม่กันนะฮะ เป็นรถสวยเลยอะเหมือนจะเป็นอีเวนต์อะไรหรือเปล่า ก็ไม่น่าใช่ เป็นรถใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย มาที่ Dealership กันเลยครับ แล้วก็ New Vehicle ตรงนี้นะฮะ เราก็จะเจอกับเจ้าคันงามคันนี้เลย ชื่อใน map ของเขาก็คือ 2019 998 GT SV นะครับทุกคนฮะ ส่วนในชีวิตจริงผมคิดว่าเขาน่าจะเป็น Porsche นะฮะ GT3 RS อะไรแนวๆนั้นนะครับ ก็ดูฮะทุกคนครับ รูปทรงโคตรเท่ สีเหลืองเนาะตัดกับดำด้วย แล้วก็ซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะฮะ สีดำเหมือนจะเป็นคาร์บอนด้วยนะ มีรายละเอียดที่สวยงามนะครับ กระจกข้างของเขาก็เป็นคาร์บอนมาด้วย มีสปอยเลอร์มาให้นะครับ rear bumper ท่อคู่โคตรเท่เลย แล้วก็ล้อนะฮะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปเปลี่ยนล้อนะครับ ปั๊มเบรกสีแดงแบบสวยจัดโอเค โดยรวมประมาณนี้นะฮะ รูปทรงเดิมๆเนี่ย ก็เดี๋ยวซื้อออกจากโรงงานเป็นสีเหลืองกันเลยแล้วกันเนาะ ราคาของเขาก็ไม่แพงนะครับ 317,000 ปกติมันต้องอยู่ที่ 600,000 บวกใช่ไหม เพราะว่ามันลด 50% นะครับ ก็ถือว่าดีนะ แรงด้วยนะฮะ top speed เนี่ย 340 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะ 0 ถึง 100 ก็ 2.6 วินะครับ Reward per mile ก็ 1,018 โอเคนะ เท่นะ Purchase เลยแล้วกันนะ bye bye 317,000 โอ้โห ทุกคนออกมาแล้วว่า เฮ้ย แล้วดูสีเหลืองที่เราเลือกมามันเหมือนสีทองเลยนะครับเนี่ย ลองเบิ้ลหน่อยได้เป้า อุ้ย ดูเสียงดิ อุ้ย โคตรเท่ โอ้โห กดไนตรัสเข้าไปอีก โอ้โห อย่างแรงครับทุกคน อุ้ย300 บวก มันจะแรงไปไหนเนี่ย 340 คือกดแป๊บเดียวนะครับ ความเร็วตันนะฮะ คือแรงมากนะครับ แล้วผมพยายามจะหาแรมหาไม่เจอว่ะทุกคน <laughs> เอาเบรกก่อนแล้วกันโอ้โห โคตรเท่อะโอ้โห เล็งรอบตัดนะครับ อันนี้ใส่เป็นเกียร์ธรรมดาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเกียร์อัตโนมัตินะฮะ แล้วก็ออกตัวกันเลยนะครับผมนะ 3 2 1 ไปโอ้โหควันท่วม อัดไนโตรเข้าไปอีก โอ้โห เร้าใจจริงอะเสียงเพราะทรงเท่แรงด้วยนะครบๆเลย เดี๋ยวไปแต่งด้วยนะฮะ ไม่รู้จะแรงขึ้นไปอีกเท่าไหร่นะครับ มาครับผมอยู่กันในร้าน Body Shop นะครับ เจ้า map นี้ยังแต่งเครื่องไม่ได้เนาะ แต่ถ้าอยากให้แรงเพิ่มเนี่ย สามารถใช้ Robux ได้นั่นเองนะฮะ ในการแก้ปัญหาก็คือจะซื้อ S1 Nitrous นะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่มี Robux ก็ไม่เป็นไรฮะ เราสามารถใช้ Basic Nitrous ได้ก็คือ 10,000 นั่นเองเนาะ แต่ว่าเจ้าคันนี้มันพิเศษนะ ผมจะใส่ Advanced Nitro ให้กับเขานะฮะ40 โลนะครับไม่รู้ว่า Robux ผมพอหรือเปล่านะก็กดไปก่อนแล้วกันนะครับอู้ได้ด้วยฮะเกือบหมดเลยทีเดียวฮะ Robux ผมเหลืออยู่น้อยนิดเนาะแรงแน่นอนนะครับผมก็มาต่อในส่วนของ tint นะฮะก็คือกระจกซึ่งผมก็จะเอาใสๆแบบนี้แหละนะครับไม่ได้เปลี่ยนเนาะคือใสๆเวลาเรากดมุมมองภายในเนี่ยมันก็จะเห็นภายนอกที่ดีนะแต่ไม่รู้ว่ารถซิ่งมันกดมุมมองภายในได้เหมือนรถบรรทุกไหมเนาะโอเคเดี๋ยวค่อยไปลองดูกันนะครับแล้วก็มาที่ Underglow ฮะเราจะติด Underglow เราจะต้องเสียเงินไหมไม่เสียนะทุกคนติดได้เลยแล้วก็เลือกเป็นน้ำเงินแล้วกันแนวซิ่งซิ่งแบบ fast นะครับก็จะเห็นเป็นสีน้ำเงินปริบขึ้นมาตรงนี้เนาะโอเคนะเห็นไม่มากแต่ตอนกลางคืนน่าจะชัดเนาะมากันต่อที่ license plate นะครับเราก็สามารถเลือกกรอบป้ายทะเบียนได้ก็เอาเป็นอันนี้ละกันฮะอลาบามาเนาะแต่ถ้าอยากเปลี่ยนเลขเนี่ยก็จะต้องใช้ Robux อีกแล้วฮะซึ่งเราก็จะต้องมาพิมพ์ตรงนี้ก่อนนะว่าอยากได้เป็นเลขหรือคำอะไรนะครับแล้วก็ซื้อนะฮะแล้วก็อะไรมันบอกว่าอะไรเนี่ยคือซื้อไม่ได้ต้องกดเป็นตัวเลขเหรอลองดูนะนี่ไงทุกคนครับมันก็จะเสีย8 Robux ซึ่งไม่จำเป็นเลยครับ cancel ไปฮะมากันที่ paint ไหมนะครับมาดู wrap กันหน่อยนะครับก็เป็น Black Carbon Fiber นะเป็นยังไงครับดูดุดันเลยหรือจะดูเป็น Chroma Crush นะฮะอันนี้ก็จะออกแนวแบบว่าจะแจ๊สนะครับเป็นแนวดูเป็นคาเฟ่อะไรงั้นนะ Exotic Car Bomb ว้าวอันนี้เป็นแนว Mosaic Glitter Purple ว้าวไหมล่ะ Night Shade นะครับเป็นลายดอกไม้สีดำนะครับแล้วก็เจ้าลายนี้สวยดีนะเรียกว่า Retro Wave 4นะครับ Space Race นะฮะโอ้โหวันนี้อลังการโคตรอะทุกคนครับ Chicken Wrap นะฮะก็จะเป็นเจ้าอันนี้นะครับนี่เป็นไก่เนาะลายสวยดีนะฮะหรือจะเป็นแนวกะโหลกนะเหมือนโลโก้ช่องเราเลยก็คิดว่าน่าจะไม่เอา wrap หรอกนะวิแต่สีนี้สวยดีแฮะเป็นสีรุ้งครับทุกคนเอ้ยเฟี้ยวอะหรือจะมาดู green scheme นะฮะคือตั้งใจจะทำเป็นสีธรรมดาเนาะแต่มาดู wrap แปลกๆมันก็เข้าท่าเหมือนกันนะเนี่ยก็เลือกไปเลือกมานะครับทุกคนฮะก็รู้สึกถูกใจเจ้าพวกลายเนี้ยนะประมาณเนี้ยนะผมจะใช้เป็น green scheme เจ้าตัวนี้นะ 8,900 นะนี่เลยจะออกแนวเหลืองๆนะฮะแล้วก็ไล่เฉดไปที่ชมพูนะครับตัดกับสีคาร์บอนสีดำโอเคนะลายนี้นะผมก็จะต้องคลิกอีกครั้งนะครับเพื่อซื้อนะโอ้เรียบร้อยนะครับ wrap เรียบร้อยแล้วสวยไหมทุกคนครับเปียวนะโอ้โหเตะตาสุดๆก็มากันต่อที่อย่างสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับที่เราทำได้นะฮะก็คือเปลี่ยนล้อนั่นเองซึ่งล้อที่เราใช้ก็เป็นล้อนี่ฮะเป็นล้อติดรถของเขาก็ชื่อว่าเลนเนนนะฮะ998 GTSV ลายเขามันก็สวยอยู่แล้วนะเนี่ยนะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับเฮ้ฮะทุกคนหรือสีขาวนะครับขาวตรงไหนวะเนี่ยอันนั้นมันเขียวแล้วเมื่อกี้สีขาวก็จะประมาณนี้เนาะประมาณตรงกลางเนาะสีน้ำเงินนะฮะก็ดูไปเรื่อยๆเลยจะดูสีไหนอะแต่ผมว่าสีแดงก็โหดดีหรือว่าจะดูเป็นดำไปเลยล่ะเฮ้ยโอ้โหโหดครับผมว่าสีดำมาสวยนะก็เดี๋ยวมาดูล้อกันดีกว่านะอันนี้เป็นสีเงาด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีให้เป็นสีขาวก่อนละกันนะโอเคนะประมาณนี้ละกันนะแล้วก็เงาเงานะครับโอ้โหทุกคนโคตรสวยเลยให้อารมณ์แบบสวยอะดูนี่ดีกว่า GVW นะครับเป็นล้อ CC นะฮะทุกคนครับผมปรับสีเป็นพื้นๆก่อนเนาะแล้วก็ล้อที่ผมเลือกได้อันสุดท้ายนะครับทุกคนมันคืออันนี้ฮะก็จะชื่อว่า Colen Stop 4KR อะไรไม่รู้นะคือมันมีล้อเยอะนะแต่เวลผมมันไม่ถึงไงทุกคนครับก็มีแรงร้อยนะฮะที่เป็นรูปดาวก็คือกดอะไรไม่ได้เลยอะต้องอัพเวลไปเรื่อยๆก่อนเนาะก็โอเคนะครับน่าเสียดายฮะโอ้โหลายนี้สวยก็ไม่เป็นไรใช้ล้อที่มีอยู่เนี่ยมันก็เท่แล้วนะผมคิดว่าจะเอาเป็น Silver Titan นั่นแหละแล้วก็สีตรงกลางขาวๆนะฮะหรือว่าจะดูเป็นเขียวๆล่ะก็ต้องบอกว่าเขียวๆก็ดูเฟี้ยวดีเนาะมาดูเหลืองๆล่ะเหลืองๆก็เท่แดงๆสวยและชมพูนะครับ contrast สุดๆน้ำเงินนะครับเขียวนะฮะผมว่าสีนี้เข้าท่าอยู่ก็เอาเนี้ยแหละนะฮะแล้วก็ขอเงาๆนะครับฉ่ำๆเนาะโอเคเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกันเลยเราแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครบๆแล้วทุกคนไปวู้ฮู้มาแล้วจ้า วู้ฮู้ทุกคนผมถอยมาจากโรงรถใหม่ๆเลยนะแต่ว่าเหมือนสีล้อจะไม่ติดนะสีล้อไม่ติดนะตอนนี้เป็นสีเงินเงาธรรมดาเนาะแต่ถามว่าสวยไหมสวยนะแต่เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนให้มันเป็นสีที่เราเลือกไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะโอเคเรียบร้อยนะครับผมมันจี๊ดอ่ะทุกคนมันจี๊ดอ่ะมันจี๊ดใจอ่ะดูดิโอ้โห แม่งหล่อเกินก็เดี๋ยวไปลงสนามกันเลยแล้วกันนะครับมาครับทุกคนอยู่กันในสนามแดดดาวทาวอะไรสักอย่างนะครับสนามนี้ก็จะได้เงินรางวัลอยู่ที่ 8,000 เนาะ1 โกไปครับไปแล้วจ้า โอ้ยโคตรแรงนะครับทุกคนหูเบรกถ้าไม่อยู่เดี๋ยว โอเคนะฮะโค้งขวานะครับโอ้โหสนามนี้มัน คุณจะแรงอย่างเดียวไม่ได้นะคุณต้องเลี้ยวด้วยนะครับ ยิ่งแรงยิ่งเลี้ยวยากนะ ก็ผมแข่งกับตัวเองนะทุกคนไม่ต้องงงนะนั่นเบอร์2นะตัวผมเองนะครับเอ้ย <laughs> ชนอย่างเดียวเลย โอเคไป ยาวไปครับอัดไนโตโอ้ยไนโตยังไม่เต็มมันกดไม่ได้นะครับต้องให้เต็มก่อนนะ แล้วกดแบบครึ่งๆกลางๆก็ไม่ได้นะโอเค เบรกยากอยู่เบรกยากนะครับ60% แล้วโอ้โห300กว่า350อ่ะโอ้โห โอ้ย เสียหลักเลย 76% แล้วครับ ทำไงดีเนี่ยเบรกยากครับทุกคน คือมันแรงก็จริงนะ แต่เวลาเจอโค้งเนี่ยเอาไม่อยู่แฮะ มาเร็วไป เฮ้ยตรงนี้มันทางเหินนี่หว่า แล้วก็เส้นชัยนะทุกคนครับ ดูฮะ โอ้โห ดูดียกล้ออ่ะ โอ้โห ได้มา 9,000 นะ โอเคนะครับ มาครับทุกคนอยู่กันใน Back Road Bridge นะครับ ได้เงินรางวัลตั้ง 20,000 แน่ ก็เจอกับตัวผมเองนะฮะ มาสนามยาวกันหน่อยนะ 3 2 1 go คู่แข่งก็คือดัมมี่ของเรา เฮ้ยทุกคนนี่ไงมุมมองภายในของรถแข่ง มันก็จะให้อารมณ์ประมาณนี้นะ มันซูมเข้ามาได้นะครับ ซูมประมาณนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็ใกล้ไปนะฮะ เอามุมนอกแหละ เฮ้ยมีโลบาด้วย ไปไงวะ ขวานะครับ เฮ้ยมี3คนเลยเหรอ ทุกคนผมนึกว่าผมลงมากับตัวดัมมี่ผมคนเดียวเนี่ย มีคู่แข่งอยู่นะ ตามหลังเราอยู่นะครับ 500-600 เมตรนะครับ ผมคิดว่าเราควรจะจริงจังเกมมิ่งหน่อยละ โอเคนะ เอ้ย โอ้โห พอจริงจังปุ๊บกลายเป็นงี้เลยเหรอ ผมว่าผมควร เฮ้ย ตัวดัมมี่ผมแซงไอ้ตัวนี้ได้ไงวะ ตัวดัมมี่ผมมันอยู่เฉยๆนะ <laughs> มันขับถอยหลังเหรอ อ่ะ ช่างมันครับ มากันเรื่องของเราดีกว่านะครับ ขวามาฮะ โอเค ในโตเลยแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าข้างหน้าน่าจะตรงยาวๆนะ โอ้โห ทุกคนเลี้ยวยาก แล้วก็ยังไงครับ โอเคครับ โค้งซ้ายฮะ โอ้โห เบรกไม่อยู่ครับทุกคนฮะ โอ้โห ไป ไปเร็ว 26% แล้วนะครับ ผมคิดว่าควรจะซูมออกมาหน่อย สวยงามนะ สวยงามนะฮะ โอ้โห เบาครับ โอ้โห ไปแล้ว โอเค ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ แมปนี้ภาพสวยดีนะ ผมว่านะ อุ้ย หุบเขามรณะ มืดเหลือเกินอ่ะ อ่าฮะ สวย Porsche 911 นะครับ GT3 RS นะครับ ตัวซิ่งนะครับผมนะ เอซไม่มีนะ แล้วก็โค้งซ้ายนะครับ แล้วก็ตรงนะฮะ ไปเรื่อยๆครับทุกคน สนามยาวๆครับ แมปเนี้ย แข่งกันแบบข้ามรัฐกันเลยทีเดียวครับ สวย ไม่กล้าเหยียบแรงมากครับทุกคน กลัวหลุด เอ้ย อันนี้ตรงยาวนี่ เหยียบเลยดีครับ รออะไรครับ รออะไรครับ 390 ทุกคน เกือบ 400 อ่ะ โอ้โห แรงว่ะ โอ้โห เบาว่ะ เดี๋ยวผมจะไปลองเทสความเร็วสูงสุดบนสะพานอีกทีนะ สะพานสูงอ่ะ ว่ามันจะอัดได้เท่าไหร่เนาะ เบาดีครับ โอ้โห ตามนั้นแหละฮะ กำแพงก็ไม่เว้นนะ Porsche เรานะครับ โอเคสวย 70% แล้ว มีคนไล่เรามานะอีก 5,000 เมตรนะ ผมลองกดเบรก space bar นะเอ้ยได้อยู่เบรก space bar ตอนนี้มันก็เริ่มมืดเลยนะ เราก็เริ่มเห็นแสงอุ้ยเดี๋ยวเราจะคุยเพลิน เราก็เริ่มเห็นแสงใต้ท้องรถนะทุกคนเป็นสีฟ้าเนาะเห็นอยู่นิดๆนะ เห็นไหมด้านหลัง แต่ด้านข้างถามว่าเห็นไหม ก็เห็นนะเห็นที่พื้น เห็นที่พื้นนะแต่ข้างๆไม่ค่อยออก ตรง เร็วลูกพ่อ200เลยนะความแรงนะ ตรง ทาง ขึ้นเขาลงห้วย ต่อด้วยขวานะครับชนป้าย stop ไป โอเคครับ ตรงไปฮะ 90% แล้วครับทุกคน ข้างหน้าเลี้ยวขวาแน่เลยผมว่าเบรกกันเลย ขวานี่นะครับ สวย ตรง นั่นมันรถเราดีกว่าอ้าวเส้นชัยเลยนะครับโอ้โหจบแล้วก็คือวิ่งวนมาที่จุดสตาร์ทนะก็ได้รางวัลไป 23,750 สวยงามเรามาดู drag race กันหน่อยดีกว่าครับทุกคน drag ที่สนาม Air Strip หรอนะครับก็เปิดไฟครับผมก็เจอกับ F1 นะฮะผมว่ามันแรงนะไม่งั้น มันไม่มาหรอกโอ้โหมาดิครับแรงใช่ป่ะ F1 นะแรงใช่ป่ะมาดิครับผม นะฮะ <laughs> F1 คุณแรงครับผมใช่ป่ะเฮ้ยผมชนะ F1 จริง จริงดิ เฮ้ยแต่มันมานู่นแล้วครับทุกคนเห็นมันไหม นั่นผมเมาส์ชี้อยู่นะ โอเคฮะไม่รู้แหละผมต้องชนะ F1 นะโอ้โหชนะจริงว่ะแล้วก็บินด้วยนะ โอ้โหทุกคนดูเวลาดิเสี้ยววิเองอ่ะโอ้สุดจัดครับเอาละครับทุกคนพร้อมที่จะไปดูความเร็ว top speed เหินลงสะพานกันแล้วหรือยังนะครับคือตอนนี้ผมก็มากินร้านจิมมี่ดินเนอร์เรียบร้อยอิ่มเรียบร้อยแล้วล่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ไปกันเลยครับผมนะ ยูฮู ดู น มาพร้อมแล้ว คนพร้อมรถพร้อมทางพร้อมทุกอย่าง all ready set โอเคขึ้นมาครับ206 207 208อยู่นะครับยังไม่ต้องกดนะครับ โอเคครับ304นะครับนี่คือความเร็วสูงสุดโดยไม่กดไนตรัสไนตรัสมา อย่างไงครับอย่างไง390โดยประมาณทุกคนประมาณนั้นแหละ390สุดแล้วตกน้ำอุ๊ยทุกคนวิ่งบนน้ำได้เลยอ่ะโอ้โหโหดจัดวิ่งบนน้ำได้อุ้ยจมแล้วทุกคนครับ <laughs> ผมว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยมันก็เท่นะพอเจอพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะหล่อจริงๆอ่ะถ้าแบบว่าไปโชว์เพื่อนนะเพื่อนต้องบอกว่าทำไมรถคุณสวยจังอะเพื่อนเนาะนอกจากสวยก็แรงอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับก็ ถ้าใครชอบนะรีบมาซื้อกันนะแล้วก็ต้องชอบคลิปเราด้วยใช่ไหมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วย